หืม สวัสดีครับผม ดาบหมีครับ มาหาไต่เขียดครับเพอใส่เบ็ดไว้ แมลงใส่ใส่เดือนไงครับใส่เดือนโลเนาะ เดี๋ยวโอเคเอาเออเอา โอ้พี่น้องมาผู้เดียว แมลงใส่ใส่เดือนโลไปครับ เออ ตอนนี้ก็สิพยายามครับแต่ว่าบ่ได้ฮอดเบ็ดดอก หาจับเขียดไปเปลี่ยนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหงายเนาะ เขียดก็แคะแคะครับเขียดเนี่ยโอ้ สภาพเขียด ต้องจับจับตั้งแบบนี้ครับต้องจับตั้งที่เป็นแปลนนี่ครับ มันจะมีเขียดครับ ก็ตอนนี้ได้เรา ได้แล้วประมาณ หกตัวครับแต่เบ็ดยี่สิบห้าหลังใส่ไว้ เพิ่งได้หกตัว เออแต่ว่ามีใส่เดือนอยู่ครับมีใส่เดือนเป็นเหยื่อสำรองอยู่ ใส่เดือนตัวใหญ่อะ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเราสิได้เขียดป่ะ สิได้เพิ่มรายไปไหนครับ โอเคครับตามไปดูครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ หาเขียด โอ้ เมาเหล่าขาวครับ เดี๋ยวก็เห็นดอกเขียดเนี่ยต้องค่อยๆย่างครับนี่ ครับเบิ้งแสงแสงให้ผมหน่อยครับแต่เห็นตัวก็ที่นั่งต้นปวดอยู่หรอกครับ เดือนมันหงายเนาะครับพี่น้องเดือนหงายนี่โอ้ ยากครับที่จะเห็นตัวเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเห็นแสงมาปั๊บเพิ่นก็สิหลบครับ นอกจากตัวที่มึนอีหลีตัวที่แบบดื้ออีหลี นั่นเห็นแล้วครับนี่ นี่เห็นไฟมั้งครับเห็นไฟมั้งครับนั่น ไฟตัวครับเขียดตัวหนึ่งครับผมจับก่อนครับ ได้บ่เนาะแน่โดดที่ซ้ำ แน่ไปแล้วลงทงแล้วปะนี่ โอ้ย แต่มันทางอีสานเพิ่นก็เฮ็ดของคุบเนาะครับเนาะ เห็นแล้ว คุบ คุบข้องูซะล่ะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าได้อยู่ครับ <laughs> นี่ เออมันจะเกินมือมนุษย์ไปเลยนะครับได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่ไงตัวเขาเป็นอย่างนี้ครับเขียดอีโม่เขียดอีโม่นี่ คุบได้เมื่อกี้นี่ครับ <laughs> แจ๋วแจ๋ว ได้อยู่เลยพี่น้องได้แล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้แปดตัวแล้วพี่น้องได้แปดตัวแล้ว เบ็ดยี่สิบห้าหลังครับ เออได้แปดตัวแล้ว เดี๋ยวก็ครบเดี๋ยวก็ครบ จับไปเรื่อยๆ ครับผม หลังแรกแหกมัน ที่ย่างมาทั้งหมด ประมาณเก้าหลังครับ เออเพิ่งเห็นหลังแรกที่ถือ กับสภาพอากาศที่แบบเดินแจ้งจางปาง นี่ครับ ป่ายังนอ อืม ถอดให้เบิ่งคำนี่นั่น โอ้ยเนื้อเสดียนพี่น้อง ปลาเข็งไงครับ หวานตับตับ เฮ้อ โอเคอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละเหยื่อไส้เดือนเนาะ หวังปลาดุกกับปลาเข็งเนี่ยครับเป็นหลักโอเคครับขออนุญาตปลดครับ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลาคอปอกพี่น้อง นี่ พันกอเขาอีกหมุนเบิด อย่าหลุดนะเอา <laughs> เออ ป้นบุตรครับป้นบุตรป้นบุตรอีกปูกัดหางอีกโอ้ยหมุนเบิด แม่นบ่ โอ้พ่อแม่นครับ คอปอกครับคอปอกเอา ดีก็ไปได้ครับพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยไป หลังที่สิบสอง ครับหลังจากพด ปลาแล้วนะครับหลังที่สิบสองก็ นี่นะครับใส่เหยื่อเขียดร้อยครับ ขาวๆนะครับ ใส่เขียดร้อยครับ อืมอย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ มันคือการทำมาหากินครับ อืม คือกันละ มหาเศรษฐีเพิ่นซี่พี่เพิ่นก็ โอ้ ไม่อยากบอกถึงเพิ่นครับมหาเศรษฐีเพิ่นก็ เฮ็ดคือกันล่ะครับ การปิดชีวิต อันนี้ผมไม่ได้ปิดชีวิตครับนี่ครับเพิ่นไม่ได้ ถือปลากินกะ มื้ออื่นก็ปล่อยเพิ่นเพิ่นก็ปลอดภัยคือเก่าครับเพราะว่าเกาะ จุดเอ่อบ่สำคัญครับแต่ว่าก็ถามว่าเจ็บบ่ก็สิเจ็บอยู่ดอกครับ เจ็บคือเก่าหั่นล่ะอิหยังก็เจ็บเบิดนะครับบาดแผลเนาะ ครับผมขออนุญาตบ่ดราม่านะครับ มันคือวิธีการทำมาหากินของ ชนบทครับ ของชาวบ้าน แบบนี้ครับหามาตินแต่พอตาแม่ผ้าเฮ็ดมาแล้วครับ ไปเราไปดูหลังต่อไปครับนี่หลังที่สิบสอง ปลาช่อน จากเหยื่อไส้เดือนตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดแล้วครับเอาเขียดใส่แล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ไปต่อหลังที่สิบสาม ครับพี่น้องหลังที่สิบหกครับ ติดปลาดุกครับนี่ โอ้ติดกอหญ้าครับปลาดุกที่สวยครับ ปลาดุกแสงงามๆครับ เห็นตาปะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมดึงหยาวก่อนเด้อ นั่นนั่นนั่น โอ้ยอย่าหาวอย่าหาวลูก เดี๋ยวดึงหยาก่อนลูกดึงหยาก่อน เออนี่เรียบร้อย ถอนขั้นถอนขั้น นี่ ขึ้นมาลูกขึ้นมาเอ๊บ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 ให้มันตัวดู โอ้โห งามๆครับพี่น้องงามๆครับ ใสสวยๆครับปลาดุกนะครับปลาดุกนาครับปลาดุกนาครับพี่น้อง โอ้ขั้นที่สิบหกครับอู้สวยงามสวยงาม ขออนุญาตปลดครับขออนุญาตปลด ปลดก่อนปลดก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดหนี สรุปผลงานครับรอบแรก ที่ไปเมืองเมื่อสักครู่นะครับ เออ เบ็ดมีสิบห้าลังพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนตัวใหญ่ครับไส้เดือนโลนะครับ เออได้ปลาหมอมาสามตัว ปลาช่อนป๊อกหนึ่งตัวปลาดุกครับปลาดุกสวยๆครับนี่ประมาณ ประมาณสามขีดครับตัวนี้ หนึ่งตัวครับ สรุปแล้ว ยามรอบแรกได้ห้าตัวครับ อ่ารอบต่อไปลุ้นครับ ว่าจะยามตอนเที่ยงคืนดีไหมเพราะว่าเดือนมันแจ้ง อาจจะบ่ยามนะครับอาจจะยามเช้าที่เดียวพุ่นครับ รอตอนเดือนมันลงเราปลาตีเบ็ดตอนเช้าครับเพราะว่า เดือนแจ้งปลาพวกนี้พวกตีเบ็ดนะครับนี่อันนี้ปลาตีตอน ตอนเดือนมืดครับนี่ ปลาตีตอนเดือนมืดครับตอนที่ อีกเครื่องยังบ่ขึ้นเนาะ ปลาตีเบ็ด เดือนหงายครับเดือนมันหงายโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันดีกว่าครับ อ่ารอบต่อไปนี้มันมัน ผมคิดว่ามันไม่เข้าแล้วเพราะว่าเดือนมันแจ้ง นอนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าเข้าไปดูใหม่ครับ ผลงานโดยรวมมันจะเป็นขนาดไหนจาก ตอนนี้ได้ห้าตัวแล้วพรุ่งนี้เช้าลุ้นอีกสักห้าตัวจะเป็นอะไรไป เออ ได้แก่ให้เราไปสมแล้วพี่น้องจุดจวด ครับผมดาบมีครับ เช้าวันที่สิบสี่ ตุลาคมหกสิบเจ็ดครับ พยายามเบ็ดมาพี่น้องใส่ไปเมื่อวาน รอบค่ำของเรายามมาแล้วครับเมื่อเช้าพยายามรอบสองมาครับ ไปเบิ่งผลงานครับเนี่ยโอ้ย เช้านี้ได้สองตัวครับแต่ว่าบิ๊กๆเลยครับนี่ เป่งๆครับเป่งๆ อืม เสร็จครับ นี่แหละครับ นึกว่ามันสีประมาณแล้วครับเดี๋ยวมันไง ก็หลุดไปหลายตัวอยู่ครับไม่ได้พยายามเนาะผมยามเช้าที่เดียว ก็ถือว่า โอเคครับเบ็ดยี่สิบยี่สิบห้าหลัง ถือว่าผลงานโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งผลงานโดยรวมครับว่าสิได้หลายปานใด ครับผมผลงานโดยรวมก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เป็ดยี่สิบห้าหลัง ยามสองรอบ ก็ได้แปดตัวครับ ในปลาหมอสี่ตัว นี่ปลาหมอนี่ติดตึงหัวค่ำครับ เยื่อใส่เดือนครับเยื่อใส่เดือนตกกลางคืนมากอะปลาเขียด บ่กินครับเขียดเขียดเหลือหลายตัวครับ ปลาช่อนตัวนี้ที่กินนี่ กินปลาหมอครับ กินปลาหมอปลาหมอที่ไม่กินใส่เดือนเรามัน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 ติดเบ็ดอยู่ครับปลาช่อนมามามากินตัว เขียดหอยเขียดเอาไปหอยไว้ สิบกว่าหลังครับ เหลือทุกหลัง เออบ่เขาเขียดครับเดือนไง โอเคครับโดยรวมถือว่าประสบความสำเร็จครับผม